สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ ทีมงานสถานีลูกอีสานพามา สถานีรถไฟ นาประดู่ ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัด ปัตตานีครับผมครับ นะครับ ทิศทางนี้ก็ไป จังหวัดสงขลาครับ ทิศทางนี้ไป จังหวัดยะลาครับ ตอนนี้เราอยู่พื้นที่ของจังหวัดปัตตานีครับผมครับ เอามาเบิ่งว่าขบวน ต่อไปคือขบวนหยังครับผม
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปกับขบวนรถ
อีก
เร็วขบวนที่ 172 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สัก ประมาณ5 นาทีอะพี่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังอยู่นี่อยู่
โปรดติดต่อซื้อตั๋วที่ช่องจำหน่ายตั๋วด้วยครับ
สิ้นสุด เสียงประชาสัมพันธ์เนาะครับผู้โดยสาร ที่ยังบ่มีตั๋วเดินทางก็ให้ซื้อนะครับเนาะ สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์ว่าซั่นสิไปกรุงเทพเนาะครับขบวนต่อจากนี้ครับ
ความประสงค์ที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่
ขอบคุณมากครับ
172 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ อีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเทียบชานชาลาชานที่ 1 ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาชานที่ 1 ครับ